ทั่วประเทศเริ่มคิกออฟ ตลาดนัดแก้หนี้วันนี้วันแรก เปิดพื้นที่ให้ลูกหนี้และเจ้าหนี้เข้ารับคำปรึกษาไกล่เกลี่ยพร้อมกันทุกจังหวัด
นายกิติรัตน์ ณ ระนอง ประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี กล่าวว่าวันนี้กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการปกครอง ได้คิกออฟตลาดนัดแก้หนี้ ซึ่งดำเนินการพร้อมกันอย่างเป็นทางการทุกจังหวัดทั่วประเทศ ตามข้อสั่งการของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ กำชับให้จังหวัดทำงานร่วมกับตำรวจ คุ้มครองและให้ความปลอดภัยของลูกหนี้ ให้ลูกหนี้และเจ้าหนี้มาเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยซึ่งภายในตลาดนัดแก้หนี้ก็จะดำเนินการเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพร้อมกับบูรณาการหน่วยงานในพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือลูกหนี้และเจ้าหนี้ อาทิกระทรวงแรงงาน สำนักงานพัฒนาชุมชน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ซึ่งที่ผ่านมาได้มีลูกหนี้ลงทะเบียนหนี้นอกระบบจำนวนหนึ่งแล้ว ซึ่งยอดรวมล่าสุดยังไม่ถึง 10,000 ล้านบาท นับว่าไม่ใช่เรื่องแปลก เนื่องจากมองว่าลูกหนี้และเจ้าหนี้ยังคงติดตามสถานการณ์เพื่อพิจารณาผลดีและผลเสีย และดูแนวทางการแก้ปัญหาของรัฐบาล เรื่องหนี้นอกระบบ เพื่อตัดสินใจเข้าร่วมการแก้หนี้
ดังนั้นเวลาจะวัดความสำเร็จเนี่ยเราไม่ได้วัดว่าจะต้องมีคนมาขึ้นทะเบียนกันมากๆถึงจะสำเร็จ เพราะว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยขณะนี้เจ้าหนี้ลูกหนี้หลายรายเนี่ยได้คุยกันเองแล้ว และทราบด้วยว่ามันมีความผิดกฎหมายเกิดขึ้น ดังนั้นการแก้ไขตนเองของฝั่งเจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนถึงวันนี้ไม่น้อยทีเดียวนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันในรายที่อาจจะยังก้ำกึ่งอยู่เนี่ยก็คงจะต้องพึ่งกระบวนการอย่างเป็นทางการ
อย่างไรก็ตามการดำเนินการคิกออฟตลาดนัดแก้หนี้พร้อมกันทั้งประเทศ ตลอดจนการที่รัฐบาลเปิดโอกาสให้มีการลงทะเบียนหนี้นอกระบบ แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลรับทราบ และพร้อมที่จะนำลูกหนี้นอกระบบทุกราย เข้าสู่กระบวนการในระบบ ซึ่งหากไม่ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมาย ก็จะมีการเร่งติดตามและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป กรวรรณ ชัยเดช รายงาน